ข่าวดีอัพตัวละครฟรีทุกตัวแล้วนะครับ เฮ้ย ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์หรือว่าไอเทมโค้ดเกมไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี เกมออนไลน์หรือว่าบริการเติมเกมที่ราคาถูกสุดในประเทศไทยนะครับต้องเว็บนี้เลยนะครับขั้นเทพนะครับอย่าลืมมาใช้บริการนะครับบอกเลยว่าใช้ดีจริงครับ สวัสดีครับสวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาแจ้งข่าวดีนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังจะอัพตัวละครนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเพิ่งอัพนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับตัวละครเนี่ยนะครับปกตินะเราจะเสียเงินนะครับในการอัพอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยใช่ไหมอ่ะห้าร้อยทองนะครับหรืออาจจะเป็นเพชรนะครับให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะแต่ส่วนมากผมจะใช้เพชรนะครับผมที่ผมอัพนะอ่ะโอเคก็คือใช้ทองก็ได้นะครับแต่ทองก็เก็บไว้ใช้สุ่มอย่างอื่นหรือไว้ใช้ทำอย่างอื่นก็ได้นะครับอ่าแต่ผมจะชอบเก็บทองไว้ไม่รู้เป็นไรนะ <laughs> ก็จะใช้เพชรอัพตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับอ่า คือต่อไปนี้นะครับทั้งเพชรทั้งทองนะครับเราไม่ต้องเสียอีกต่อไปนะครับเพราะว่า จี เอ็ม เขาบอกว่า ฟรีแล้วนะครับผมในการอัพนะครับใช้เพียงแค่ชิ้นส่วนความทรงจำชิ้นส่วนความทรงจำคืออะไรคือตรงนี้ครับผม นี่นะครับชิ้นส่วนคือตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็อัพได้เลยนะครับโดยที่ ไม่เสียเพชรไม่เสียตังค์นะครับปกติตอนนี้เราเสียห้าสิบใช่ไหมแล้วเรากดไปเออไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้มาซื้อเนาะ <laughs> พูดผิดนะครับอันนี้คือซื้อชิ้นส่วนนะครับก็คือถ้าเรามีชิ้นส่วนครบนะครับเนี่ย เราก็อ่ะสมมติเนี่ยร้อยทับร้อยใช่ไหมเราก็อัพได้เลยนะครับเราไม่ต้อง อ่าไปเสียเพชรนะครับหรือเสียโกอีกต่อไปนะครับผมอ่าประมาณนั้นเนาะนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับเราไม่ต้องไปต้องเสียเพิ่มเนาะแต่ว่าอ่าพวกชิ้นส่วนเนี่ยหายังไงก็คือเราแค่เราเล่นทุกวันนะครับตัวละครนั้นน่ะลงไปเล่นทุกวันนะครับมันก็จะได้เองเนาะสูงสุดน่าจะวันละหนึ่งร้อยหรือเปล่าหรือว่าเขาเพิ่มแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับผมอ่า ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งเนาะนะครับก็ถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับแต่เมื่อก่อนมันสูงสุดวันละหนึ่งร้อยนะครับผมอ่าโอเคเนาะนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเพิ่งไปอัพแล้วกันใครที่กำลังจะอัพตอนนี้เดี๋ยวเพิ่งอัพนะครับเพราะว่า ทุกตัวละครนะครับฟรีนะครับผมอ่าอัพฟรีนะครับฟรีทุกตัวเลยนะครับผมพูดเฉยๆเดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าเอ้ยไม่มีหลักฐานเนี่ยพูดมั่วอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเขาบอกว่า ฟรีจริงหรือเปล่านะครับผมอ่าถ้าพร้อมแล้วไปเลย
มาแล้วแม่สาวน้อยโมโค คนที่เล่นแต่แมตช์โซโล่ เรื่องแฮกเก่งจริงไม่มีโม้ เรื่องปืนยิงแต่ลมจนเพื่อนโห่ แถมหน้าเศร้าไม่มีโชว์ของตัวเอง สวัสดีชาว Free Fire ขอต้อนรับสู่ What's up Free Fire ก่อนอื่น ฉันมีเรื่องสำคัญจะบอก ความฝันเล็กๆของทุกคนเป็นจริงแล้ว นั่นก็คือการยกเครื่องระบบตัวละครใหม่ ถ้าคุณกำลังจะเพิ่มเลเวลให้ตัวละครแล้วก็อย่าพึ่งนะ นักพัฒนาบอกว่าหลังจากอัปเดตนี้ จะได้เพิ่มเลเวลกันฟรีๆ การเพิ่มเลเวลใช้แค่ชิ้นส่วนความทรงจำเท่านั้น รออีกนิดประหยัดเงินได้อีกเยอะ เมนูโฉมใหม่ ระบบตัวละครของ Free Fire ถูกอัปเดตใหม่หมดจด มันจะช่วยให้คุณสามารถตรวจสอบและสลับตัวละครได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะภาพรวมของทุก skill การเปรียบเทียบกับ skill อื่น และความคืบหน้าในการเพิ่มเลเวล ตอนนี้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงเซต skill ทั้งสี่ในล็อบบี้ได้ทันที ที่เมนูข้างแถบเริ่มเกมทำให้เปลี่ยนเซต skill ได้ง่ายและเร็ว นอกจากนี้ skill ร่างหนึ่งและ skill ปลุกพลังก็ถูกรวมกันไปเลย ง่ายใช่ไหมล่ะ การยกเครื่องนี้มันถูกใจฉันมาก ดังนั้นอย่าลืมไปลองดูกันนะ อืม โอ้ ฉันนึกออกแล้วกำลังจะมีการปลุกพลังครั้งใหญ่เกิดขึ้น ตอนนี้ฉันยังบอกอะไรมากไม่ได้ แต่รับประกันได้เลยว่าหนุ่มคนนั้นจะไม่ทำให้ผิดหวัง <gasps> รู้ไหมว่าตอนนี้ Free Fire มีตัวละคร สามสิบห้า ตัวแล้วนะ ขอบคุณที่อยู่กับเรามาตลอด เมื่อเราเติบโต ตัวละครของคุณก็เติบโตไปด้วยเหมือนกัน หงอคงเป็นตัวแรกที่ได้ buff และตอนนี้ skill ของเขาใช้ตอนนั่งยองหรือนอนหมอบได้แล้ว แถมมีผลนานขึ้นด้วย ส่วนราฟาเอลจะได้สนุกกับการแอบยิงด้วย sniper และไรเฟิลซุ่มยิง ศัตรูที่โดนเขายิงร่วง จะหายไปเร็วขึ้นด้วย คุณสามารถดูการปรับเปลี่ยนของตัวละครอื่นๆได้ใน patch note และในอนาคตเราจะทำให้ระบบตัวละครสมดุลและสนุกมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง สี่ วี สี่ จะถูกปรับให้ดีขึ้น ตามที่ผู้เล่นเสนอแนะกันมา ตอนนี้อาวุธจะมีความหลากหลายมากขึ้น และเซตอาวุธในแต่ละเกมก็แตกต่างกันเล็กน้อยด้วย เซตอาวุธได้รับการออกแบบมาอย่างดี เพื่อให้คุณได้ใช้อาวุธโปรดตลอดกาล รวมทั้งเลือกใช้อาวุธใหม่ๆได้อีก การส่งอาวุธให้กันภายในทีมก็เป็นกลยุทธ์ที่มีประโยชน์ใน สี่ วี สี่ เพราะเรารู้ว่าการแบ่งปืนและของแต่งเป็นเรื่องยุ่งยาก ตอนนี้สามารถ drop ปืนพร้อมกับอุปกรณ์เสริมได้พร้อมกันแล้วนะ ปืนกระบอกใหม่คอร์ดกำลังจะมาเร็วๆนี้ เจ้าปืนกลสุดหนักนี้จะมาเป็นทางเลือกใหม่ๆให้กับการเล่น อีกทั้งคุณจะได้รับขาตั้งสามขาติดตั้งมาพร้อมกับคอร์ดด้วยนะ ระหว่างที่คุณกำลังหมอบหรือนั่งยอง จะทำให้โหมดการยิงแบบใหม่ทำงาน มันจะทำให้คุณยิงแม่นขึ้นเรื่อยๆขณะยิงรัวต่อเนื่อง และตอนนี้ก็ได้เวลาอัปเดตเรื่องอาวุธของพวกเราแล้ว เราตั้งใจอ่านข้อเสนอแนะของคุณอย่างรอบคอบ และปรับเปลี่ยนปืนเพื่อให้เกมสมดุลมากขึ้น และนี่ก็คือซีซั่นสองตอนที่สองของเรา และพบกันในตอนต่อไปใน What's Up Free Fire
That's all for Season two, Episode two. See you next time on What's Up Free Fire!
อ่าโอเคนะครับเขาก็บอกว่าฟรีเนาะนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่าใครดูแล้วก็จะเข้าใจเองนะครับใครที่กดข้ามคลิปก็อาจจะคอมเมนต์มั่วๆนิดนึง <laughs> โอเคนะครับอ่ะอ่ามีน้องนะครับบอกว่าพี่สอนผมเล่นกิจกรรมนี้หน่อยเนี่ยกิจกรรมปาโป่งสงกรานต์แจกเพชรคูณสามนะครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับแต่ว่าน้องบอกว่าสอนผมหน่อยผมเล่นไม่เป็นอ่ะก็อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูมาดูกันแล้วกันอ่ะนะครับว่าเล่นยังไงกดเข้าไปอ่ะนี่นะครับก็คือผมลองอ่านรายละเอียดแล้วนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยปาโป่งก่อนนะครับปาโป่งถังสีเหลืองเนี่ยนะครับจะเป็นอ่าเงินที่เราต้องเติมขั้นต่ำนะครับถังสีเขียวก็คือโบนัสของเราที่เราจะได้เนาะนะครับเดี๋ยวเรามาลองกดดูนะครับปาโป่งเนาะปึ๊บแอบเติมเงินขั้นต่ำเจ็ดร้อยนะครับจะได้รับโบนัสอยู่ที่สองร้อยแปดสิบสามเพชรนะครับก็คือถ้าเราเติมเจ็ดร้อยเก้าเพชรเราจะได้ทั้งหมดประมาณเอ่ออยู่ที่เกือบพันเพชรนะครับก็คือเจ็ดร้อยบวกสองร้อยกว่านะครับผมอ่าโอเคนะครับไอ้สองร้อยแปดสิบสามเพชรเนี่ยฝั่งถังเขียวคือโบนัสของเราที่เราได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไม่พอใจนะครับเรากดปาใหม่อ่าเก้าเพชรนะครับก็คือเติมเงินขั้นต่ำเนี่ยผมพอใจแล้วนะครับผมก็จะปาใหม่เฉพาะโบนัสนะครับเพราะว่ามันได้โบนัสเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งผมต้องการที่จะเยอะกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองปากันดูนะครับเก้าเพชรนะครับปั๊บโอ้ยังอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับปุ๊บแต่เราจะเสียเพชรเรื่อยๆนะอ่านี่ไงขึ้นมาหกสิบเพชรเมื่อกี้เราเสียไปเท่าไหร่สิบแปดเพชรแต่เราไม่ <laughs> บวกขึ้นมาเยอะมากนะครับเออบวกขึ้นมาจากสองร้อยเพชรอ่ะคือคูณแทบจะคูณสองเลยนะครับเห็นไหมโบนัสปกติได้แค่สองร้อยกว่าเพชรนะครับตอนนี้ได้สี่ร้อยกว่าเพชรแล้วนะครับอ่าเห็นไหมโบนัสนะครับเราก็สามารถปาขึ้นไปใหม่ได้เรื่อยๆเลยนะครับอ่าถ้าเราอยากได้เยอะสูงๆขึ้นนะปึ๊บ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหมเพิ่มมาอีกแล้วนะครับเป็นสี่ร้อยเก้าสิบหกเพชรนะครับเออเพชรก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคืออ่าเดี๋ยวเราลองอ่านรายละเอียดดูก่อนนะครับว่าเขาให้สูงสุดเท่าไหร่รับสูงสุด ห้าพัน เพชรต่อสิทธิ์อ๋อก็คือแค่ ห้าพัน เพชรต่อสิทธิ์นะครับสามสิทธิ์นะผู้เล่น อ่ารับโบนัสได้สามสิบต่อผู้เล่นนะครับก็คือสูงสุดก็แค่อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันเลยเหรอ อยู่หนึ่งหมื่นห้าพันเลยเหรอ รับโบนัสสูงสุดนะครับโอเค แล้วก็ตามนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันผมก็ไม่รู้ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับมันบอกตรงไหนเนี่ยนะครับไม่เห็นมันบอกเลยว่า เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับสูงสุดเนาะนะครับเอหรือว่ามันอยู่แถวนี้ มองไม่เห็นนะครับอยู่ตรงไหนว่าอ่ะกดไปใหม่นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับใครพอใจก็เติมได้เลยนะครับ ปึ๊บอยู่เท่าเดิมนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าใครพอใจนะครับไปเติมเจ็ดร้อยเก้าเพชรนะครับก็จะได้โบนัสเพิ่มอีกนะครับสี่ร้อยเก้าสิบหกเลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนาะนะครับอ่ะปึ๊บ แต่ถ้าเติมก่อนเล่นกิจกรรมนี้มันยังไม่ได้นะครับนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าร้อยหกสิบเจ็ดโอ้โหเสียเพชรไปนิดเดียวแต่ว่ามันบวกให้เยอะมากนะครับเออนะครับเห็นไหมถ้ามันยังไม่พอใจไปอีกครับผมผมไม่พอใจเพราะว่าผมไม่เติมอยู่แล้วผมเล่นให้ดูนะครับ เฮ้ย ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ เชดโอ้โห เฮ้ย จริงอะโบนัสร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย สุดยอดเย็ดโอ้โหเนี่ยผมว่า พอพอเหอะนะครับใครใครที่แบบว่า เอ่อ จะเติมจริงๆนะผมว่าพอเหอะไปเติมเลยเจ็ดร้อยเก้าเพชรนะครับได้โบนัส หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เพชร รวมแล้วเกือบเออ สองพัน กว่าเพชรโอ้โห โอ้ได้ สองพัน กว่าเพชรเลยนะครับเนี่ยนะครับรวมหมดนะ สองพัน กว่าเพชรนะอ่ะไปอีกนะผมไม่เติมอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ โอ้โห ร้อยเก้าสิบเพชรลดมาเหลือห้าสิบเพชรเออห้าสิบเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เออร้อยร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไงนะครับบอกแล้วอย่าโลภมากนะครับใครที่แบบว่าเห็นได้เยอะๆแล้วผมแนะนำว่าเอาไปเลยนะ เอาไปเลยนะอันนี้ผมเล่นให้ดูเฉยๆนะครับอ่าปั๊บหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว ปึ๊บ มาดิมาดิมาดิ มาดิแต่เอาง่ายๆคือถ้าเราอยากได้เยอะกว่านี้นะครับเมื่อกี้ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม คือที่จริงอ่ะเราไปปา ไอเติมเงินขั้นต่ำเพิ่มขึ้นมันก็อาจจะเป็นไปได้นะอาจจะได้เยอะขึ้นนะครับลองลองดูก็ได้นะปาเงินขั้นต่ำก่อน เก้าเพชรปึ๊บ เห็นไหมห้าร้อยกว่านะครับแต่เราเรามันลดลงนะครับอันนี้มันลดลงนะครับก็คือถ้าใครงบไม่พอก็ได้นะ <laughs> เมื่อกี้เจ็ดร้อยลดลงอ่ะเก้าเพชรนะครับปึ๊บ ลองดูดิปาเงินขั้นต่ำก่อนนะครับ สี่ร้อยโอ้โหจากเจ็ดร้อยไม่ได้เยอะเลยอันนี้อันนี้คือเหมือนเป็น โอ้โหเจ็ดร้อยเก้าโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับเอาอีกทีนึง ปึ๊บ โอ้จบแล้วนะครับ <laughs> โอ้ไม่น่าเลย ปั๊บ โอ้จบแล้วนะครับถ้ามันได้แล้วผมคิดว่า เจ็ดร้อยน่าจะสูงสุดแล้วมั้งนะ <laughs> ยังเนี่ยมันต้องเป็นพันดิ เออมันต้องเป็นพันดิปึ๊บปึ๊บโอ้โหเหลือสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรผมไม่แนะนำเลยครับสำหรับการเติมขั้นต่ำผมไม่แนะนำเลยนะในการแบบว่าสุ่มใหม่อ่ะคือยิ่งสุ่มยิ่งน้อยลงนะครับ นี่นะครับปลาขั้นต่ำนะครับเติมเงินขั้นต่ำยิ่งน้อยลงเรื่อยเลย อ่ะตอนนี้เหลือสี่ร้อยหกสิบเก้าผมไม่เอาละเอาไปลองปลา อันนี้ใหม่อีกทีนึงรับโบนัส ปึ๊บ สองร้อยแปดสิบเอ็ด เฮ้ย ท้อเลยนะครับ คือเอ่อสังเกตแล้วว่าถ้าใครแบบ อ่าเงินไม่พอเติมขั้นต่ำนะผมว่า ปลาใหม่ดีกว่านะปลาขั้นต่ำใหม่มันลดลงเรื่อยเลยนะครับปลาขั้นต่ำเนาะตอนนี้ก็คือผมเติมขั้นต่ำที่สี่ร้อยหกสิบเก้าเพชรผมก็จะได้โบนัสสองร้อยแปดสิบเอ็ดเพชรนะครับประมาณนี้เลยบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะนะครับ เอาใหม่อีกทีดิมาขั้นต่ำนี่ทำไมมันไม่ออกดีๆให้เลยอ่ะ โอ้หกร้อยเก้าสิบเก้า แย่ ห้าร้อยโอ้โหแย่เลยครับแย่เลยครับ มาไหม โอ้โห จบแล้วทุกคนเฮ้ยอยากจะร้องไห้เย็ด ปึ๊บอือหมดแล้วนะครับเพชรไม่พอขาดเพชรหนึ่ง โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเมื่อกี้นี้แบบร้อยเก้าสิบเพชร เออร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วโลภมากไงนะครับอันนี้คือเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโลภมากลาภจะหายนะครับผม <laughs> โอเคแต่ผมไม่เติมอยู่แล้วนะครับโอ้ย บวกร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับโคตรสุดเลยนะครับผมคือแบบเหมือนเราต้องสุ่มไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวมันก็ออกเองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนะนะครับแต่กว่าจะออกนะครับผมก็ไม่รู้ว่า ไอ ดี ไหนจะเกลือขนาดไหนนะครับ ไอ ดี บาง ไอ ดี อาจจะสุ่มจนแบบ โหเกินยอดเพชรที่เราแบบ โบนัสแล้วก็ได้นะครับผมกว่าจะออกร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแต่ ไอ ดี นี้มันก็ อ่าออกไวอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคเนาะนะครับประมาณนี้เลยนะครับวิธีการเล่นนะครับก็ง่ายๆนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากผิดพลาดกันได้ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย